สวัสดีฮะ วันนี้เราอยู่ที่เมืองยามากาตะฮะ ซึ่งวันนี้ที่เรามาพักที่นี่นะฮะ ก็เพื่อที่จะนอนพักหนึ่งคืนก่อนที่จะไปเที่ยวฮาคุบะในวันพรุ่งนี้ฮะ ก็เลยมาแนะนำโรงแรมดีๆที่สำหรับใครจะไปเที่ยวฮาคุบะแล้วก็สามารถมาแวะพักที่นี่สักคืนก่อนแล้วก็เช้าค่อยออกเดินทางไปฮาคุบะได้นะฮะ นี่เลยที่นี่เลย Hotel Metropolitan Yamagata ฮะ ตัวโรงแรมเนี่ยอยู่ที่สถานี JR Yamagata เลยฮะ ก็คืออยู่ใจกลางเมืองเลย ก็ถือว่าสะดวกมากๆ ไม่ว่าจะขับรถมาหรือนั่งรถไฟมานะฮะ ก็มาที่โรงแรมนี้ได้อย่างง่ายดายเลยต้องบอกว่าเครือ Metropolitan Hotel เนี่ยเขาก็มีอยู่หลาย ๆ เมืองแทบทุกเมืองในญี่ปุ่นเลยนะฮะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยทำเลก็คือจะเทพมากก็จะตั้งอยู่ที่ตรงสถานี JR นี่แหละ นี่ขึ้นไปดูห้องพักกันฮะ เอ๊ห้องพักของเราในวันนี้ ห้องที่เราจองนอนแบบคนเดียวมานะฮะ ก็ถือว่าห้องนี้ขนาดใช้ได้เลยนะดีเลย ไม่เล็ก แล้วก็ถือว่าวางกระเป๋าได้สบายๆเลยฮะ นี่สิ่งของได้ความสะดวกครบครัน ห้องถือว่าใช้ได้เลยนะ และถือว่าเป็นโรงแรมในเครือเมโทรโพลิทันที่แบบว่าเป็นมาตรฐานนะฮะแทบจะทุกเมืองที่เคยไปพักของเครือโรงแรมนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องไซส์ประมาณนี้เลยนะ ห้องแบบไซส์ดีเลย ถือว่าไม่อึดอัดเลย นี่ดูห้องน้ำฮะก็ใครที่จะไปเที่ยวฮาคุบะนะฮะก็มาแวะพักที่นี่ก็ได้นะ ซึ่งเรามาจากโตเกียวฮะ ก็ขับรถมาประมาณสัก4 ชั่วโมงก็มาถึงยามากาตะเนี่ยก็พักที่นี่ก่อน แล้วก็เช้าเนี่ยเดี๋ยวออกจากที่โรงแรมนี้เนี่ยไปที่ฮาคุบะเนี่ยก็น่าจะสักประมาณ2 ชั่วโมงก็ถึงแล้วฮะ ก็ถือว่าสะดวกดี พักเอาแรงที่นี่แล้วค่อยออกตอนเช้า ในส่วนของห้องพักก็ต้องบอกว่าสะดวกสบายดีฮะ นี่เตียงนอนนุ่มเลยตู้เย็นมีนะฮะ นี่มีน้ำเปล่าให้1 ขวดด้วยที่นี่แต่พักคนเดียวเนาะทีวีก็เป็นมาตรฐานทีวีญี่ปุ่นฮะ ไม่ใช่สมาร์ททีวีนะที่นี่ ในส่วนของราคาก็ต้องบอกว่าเราว่าโรงแรมเครือเมโทรโพลิทันเนี่ยก็คือราคาจับต้องได้นะถือว่าเทียบกับห้องพักแล้วเนี่ยเราไม่แพงนะฮะ อย่างคืนนี้ที่เราจองมาเนี่ยก็อยู่ประมาณ 2-3,000 บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่าเลยนะ ดีเลย ไม่ต้องลุ้นว่าห้องดีหรือไม่ดี ซึ่งห้องในเครือนี้มาตรฐานทั้งหมดนะใช้ได้เลย แล้วก็ที่ชอบมากๆก็คือแอร์ปรับได้ฮะ นี่คนไทยไม่ต้องห่วงเลยว่าเอ๊ะแอร์ปรับได้หรือเปล่า ที่นี่ปรับได้ฮะ สบายใจได้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโรงแรมดีๆในเมืองยามากาตะฮะที่เอามาแนะนำกันสำหรับใครที่ หาที่พักในเมืองยามากาตะนะฮะก็แนะนำที่นี่ไว้ฮะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ใช้ได้เลย